สวัสดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนสบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ หลังจากที่มาแต่หาเห็ดหาฮอนแล้วก็ มาแกงพี่น้องเนาะถ้าแม่เข้าครัวแกง สู่กิน วานนี่ถ้าแม่เพิ่นไปหาอยู่บ้านอัน น้องเจนนี่แน่พี่น้องเอ้ยน้องเจนนี่ชวนเพิ่นลงไปหาอยู่บ้านย่าเพิ่น ได้หลายเติบบ่แม่นหลาย
แกง
พอแกงน้อยเด้พี่แหละพี่น้องเนาะแล้วพอดีแกงใส่กันเลย
แกงเห็ด
นี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไปหาย ไปตู้บหลายใส่ผักกระแยงก็ได้
เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันหมดสุขุสุคน แกงเห็ดปลวกแล้วก็ปิ้งปลาแต่คืนพี่น้องเอ้ย
หาเห็ดสองมื้อหาก็สิได้มากินมื้อนี้บ่
แม่นพี่น้องเอ้ยหาวันเบิดมื้อบ่ได้กิน <laughs> กินนางบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ้าแม่นะหามาแต่บ้านหลานสาวแน่แล้วก็ เอาไปหามื้อเช้านี่แน่ตื่มใส่กัน พอได้แกง พอดีเบิดเลยบ่แม่เนี่ยตักเบิดเลย
เบิดตักเบิดเธอเดียว
โอ้ยพอดีคักเลยเนาะพอดี
แบ่งกับป้าแน่ ถ้วยหนึง ก็บ่เต็มคักแล้วมันบ่หลายเห็นเนาะ
พอดีได้ถ้วยหนึงพี่น้องเอ้ย
ชุมป้าแน่
สบายดีอีกเทื่อพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเย็นตัวนี้พ่อแม่ ครับ
สบายดีพี่น้อง
ใส่ขังนะวะ
กินข้าวนำกันเด้อเห็ดปวกแกงเห็ดปวก
ทิ้งไว้ไหม ทิ้งไว้หน่อย เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
ต้นเอ้ยมากินแกงเห็ดปวกน้ำละ
แกงเห็ดปลวก
อาเด้อ ตุ้นนะต้องไอ้ว่า ทงมาแล้ว <laughs> ทงมาได้กินแล้ว จุมพี่นางมาแล้ววัตถุผู้ทุกคน
เซ็กซี่พี่น้องเนาะ
นะ
พอเย็นร้ายป่ะแม่
เออพอเห็นลายแม่ก็เลย
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
แบ่ง
ไม่เอาเนาะ เอ้ย
หนึ่งเขาลายขนาดนี้
แกงใส่แม่ขนุนพ่อแม่วะ
แม่ขนุนกับก้นอันคันแม่นว่าตั้งหาแม่ขนุนก็จะได้
ร้ายป่ะแม่
ก้นแต่ในเบื้องสวนเขาหันป่ามันยอมมันแยม เบียบว่ามันอยู่ทางเหนือเฮือนเท่านั้นแม่
ดอนนะมั้ง
แขนุนนะ น้ำว่างงำลงมาก้น
ยังมีเนาะ
มี
คือว่าเขาเจ้าบริคุด
เขาบริขุดอยู่เขาก็ได้ ร้อนไปจากข้างหน้าแล้ว
เคยมันสองเขาปุมันคือบอกออกก็
ดอกตุ่มๆพี่น้อง
เนาะคืออะไร ขาว
บ่แม่นใหญ่แมงบ้งนะวะ แมงใหญ่แมงบ้งหลายๆเลยนะหัวนี่
ได้ดี
เฮ้ยจะคือบอกอันเอาดอกมันไปฝากลูก มันมักอะไร
ของเช้าจ้ะนะ
ไปช่วงไว้
เอาให้
มันมักกินดอกมันจะเอาถ้วยมาเลย นี่อะไรเนี่ย
ตีนนะเพิ่นบ่กินตีนเฮ็ดนะ กินแต่ดอก
สดน้ำ
เห็นดอกเห็ดไงล่ะคือหอดหมอ
หมู่เดียวหาดอกก็มีพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีไผเก็บได้ไหม
ชุ่มเก็บมันวานเอามาวานนี่นะ มองเดียวแล้วฮะ มองอื่นในสองดอกขนาดเติม
เออ หมู่เดียวเนาะ
เออมืออื่นเราจะมัน <coughs> เด้อเจน มันเจาะมึงเด้อ มันบริลายแล้วฮุบเข่าฮุบออกฮุบเข่าฮุบออกตัวเองฮุบออก
ไหน
ไว้เขาเขาผัดฮุบให้ตัวเอง ลองทั้งงานทั้งงานทั้งนี้ไว้กิน เฮาเลยกินได้แล้วไม่ได้ดองวะ คุณบ่ทันได้กิน
นี่ดอกง่ายๆ
เอาน้ำมัน
เอาดอกมันไว้ให้หนูหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องงอกแล้วมาบ่มากกว่า
มากินแต่ดอกนะ ขนุนเนี่ยครับกินบ่มันขนุน อ่ะตีนมัน คันบ่ได้ลายเนาะแม่จังจี้พ่นเนาะ
ขึ้นจากกี่เจ้านะ
ให้จำให้เนาะ ตัวร้ายไม่จะแกงกินพี่น้องเอ้ย พอเดี๋ยวจำนั่นจำไหน
มีคนก็แซ่บ มกก็แซ่บ
มีพ่น สีทาเกลือเนาะ ผักนะ ตักมาอีก ดอกมัน
ขันกระเพาะตาบแล้ว
กันบ่แม่
เอาจีคน
ใครมันดอกน้อยกว่าเนาะไม่ตาไปดอกง่าย
ดำที่ออกในวันไม่เคยเก็บ
ยอมกินไม่น้อย ของดีไม่น้อย แท้พี่น้องเอ้ย
ปีนี้แล้วก็กิน
ฮะ
เก่าบ่ได้กินให้ปลูกมันเดือน6
ปวกง่ายเนาะ ของห้องประทันเขา
ไปเพื่อไปเขาเจ้าเอาได้ปะ
มันออกบ่ ยามมันออกบ่หลาย
เขาเราเป็นเจ้าผู้ชายไป
แม่น
นี่ดอกนี่
อันนี้คันบ่
เพื่อเจ้าแล้วหอดเข่าหอดน้ำ
ไปเยื่องเอาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ไต่คมไปก็บ่ได้กิน
นี่ดอกมัน
เห็นแล้วมั้ย ก็แม่นบ่เฮ็ดเครื่องเฮ็ดปวก
บ่มีเห็ดเฟือง
บ่มีบ่ อ่ะพี่น้อง
มีเห็ดปวก
หลายเติบแล้วมาอิ่มเยอะ รสชาติมันสิอยากหวานๆพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเดือน6นี่
หวาน
เอาแม่นเนาะ หอมหวาน ดอกไม่ได้ดอกง่ายๆเอากับมันโน่ตัวโน่ก็ได้ดอกหนึ่งก็บักไง
เอาแบบ
นี่แน่นลุ่ม คันพายเขาเจ้า ลุ่มคันพายตัวโน่
เออนั่นก็ออก แต่ก็มันอยู่กกอันซึ่งกกอันนะ กกหมูมันน่ะหน้าไข่ปองตะเวน เรื่องนั้น
ดอกบอลตัวโน่แค่ว่านกับบ่มี บ่ได้จักดอก
บนกกอันนั้นพุ่นเด้บ่ทันออกบ่
คุณพ่อ
กกเปื่อยกกอันหาง บ่ได้กกยาง แหลมสุดห้องสุดขึ้นใหญ่ทางน้ำวัน ขางเบื้องนี่ทันออกบ่
ยัง
ชนค้อนใหญ่โลด กกยางน้อย
ยังบ่ให้ออก ถ้ากกตาลนะก็ยังบ่เห็น
กกสารพิษ
กกตาลหน้ามันตัวโน่
เฮาเขาเอาแล้ว
หึ
เฮาเขาเอาแล้ว
ยังนะ เอาก็ยับๆไปอีกจักหน่อย
ทางงานออกลายนี่ผักยังนะ ผักลาย
เอาบ่ได้มาเบิ่ง
ก็เที่ยงมาใส่แล้ว
ไปทันก็ได้พี่น้องเอ้ย ล้ำเก่าเนี่ยข้างนี้ก็ได้ดอกสี่ดอกบ่
เดี๋ยวซื้อไปนำบ่
ซื้อไปนำ
แล้วมันจังประมาณกันได้ <laughs> แม่จะบอกไว้ แม่ยังคือกัน
บ่จะขึ้นมาเลย
อ้าวไปจ้องบ่ได้ละมา
มาหอเฮือน ยังซื้อไปอีก
มาแล้วมาใส่เสื้อแขนยาวส่งแขนยาวบัดนี้ <laughs> ที่แรกน่ะบ่ได้ใส่ใส่แต่เสื้อเนี่ย
ก่อนแล้วมันเลาะหา
<laughs> นี่
แม่นบ่
ส่งกระส่งขาสั้น
คือว่าสิมาต่อหมู่มันติ
สิไปต่อ
<laughs> มันบ่ได้คือต่อแนวอื่นเด้อไปหากินแนวนี้นะ
ไปตัวโน่ว่าไป ในนั้นบ่แม่
ได้ใช้กระตาแล้วต้องเก็บเอาไว้ <laughs> มันจังมาน
เอาไปต่อเอาหมู่มันก็น่าวะ
แม่นมาแล้ว ล้างแล้วหามันไว้ไสจักว่ามันถือไปนำบ่จักว่า
อืม
อย่าติดกระตาไปนำแม่นอีหลี
ไปเลยดูแล้วเฮาก็ได้ 3-4 ดอก
บ่อยากมาน เอาได้มันติดกระตาไปละ
อืม บ่มานบ่แม่
มันยังคือกันเก็บออกโลด
นี่นะบ่ มีแต่ว่าสิไปต่อหมู่มันเนี่ยว่า ใส่ถุงใจเสือกันยาวไปไปแล้วบาดห้องโตโน่ ไปบ้านนอกอ่ะ
ก็ทางนาเขาพุ่น มันเฮ็ดเปลือกง่าย
ดอกก็เห็นบ่มี
ทางโคโคใหญ่พุ่น ทางนาเขาหน้าพุ่น มันขนาดดำ
แค่หวยอาทิตย์บ่เขาจะเอาแล้ว
ขาวละ
อืม
อันแคมหัวใหญ่พวกก็มีสุดแถวนะ
อืม คันแคมหวยอาทิตย์เขาเอาแล้ว
กับทางพี่แคมบนทางพี่
ไปบ้านกับโตโน่
แถวก่อไผ่อะ หลายบ่อน
เพราะเออดำเราก็ได้3 ดอก
กระดำ
ดอกใหญ่นั่นหนึ่ง3 ดอกแล้วก็ได้
มันทันออกลายเนาะ
เก็บล้ำเขาบอกเลยหรือว่าเก็บใหม่เหรอเก็บใหม่ๆนี่แหละแบบท่านมีใครเอา
บานนะ
ยังจุ่ม
เฮ็ดยังบ่ทันบานเนาะ
ๆยังทำเนี่ยนี่นะ3 ดอกมันมีแต่ดอกใหญ่
สาวดื้อแล้วเว้ย
เออ
ไปว่ายังข่อยบ่เห็นนะ เดี๋ยวนี้เห็นสองบ่อน บ่หนึ่งละสองดอก
อยู่โคกมันออกบ่
ต้นไม่ง่ายไม่ง่าย
อยู่โคกบ่ออกบ่
จักโค
เก็บเห็ดไม่ง่ายเราเห็นเห็ดแล้ว
แล้วมันออกไปแล้วลำหวยดิ
ไปลำสะเบิดไปตองสะไว้
อืม
จุ่มจุบุจุบุยสะไม่ง่ายบ่ได้เก็บก่อนนะ
อืม บางวันพี่น้อง ยอมกิน
ไปกินหอมสองข้า
อืม
ยอมกินเลย
แม่นละ
น้ำมันลายแกงจนเต็มหม้อ
สด
ที่แล้วเลยเขาแกงจนเต็มหม้อ
ดอกละคำแล้วบ่
มันจะน้ำ
<laughs> ยังเอาดอกสองคำนะ
มันยังอึดไปหน่อย
อ๋อ
ทุกเมื่อวานเนี่ยเนาะเถื่อไปบ่ได้ก็มี บ่แม่นว่าสิได้ตลอดเด้พี่น้องเอ้ย
ไปพอได้
อืม
เจ้าก็หาก็หามันโคกบ่กว้าง
ดวงดีจังได้ บ้านเฮาไม่แต่ห้วยเนาะลงไปหากิน
หัวชายห้องตัวนะ
เอาไหม เอาแม่ยาย
ครับ
จะออกเรื่อยๆได้ชายห้องตัวนะ
อืม
ห้องน้าก็เล็กขี้เล็กนั่น
ของงามพวก
เราหมูใหญ่เลยเขามันออก
อืม
นี่เขาเก็บได้หรือเปล่า
โล300บ่
โล300 เจ้าโพสต์ลงขาย บ้านเฮา ณ ตอนนี้พี่น้องเอ้ย กิโลละ300 บาท
อยู่บ้านนอกไหน
แม่น
ภายในเมืองก็
ในเมืองบ่ได้ดอก
หลายแสนเติบ
เพิ่นมาแถวบ้านเฮาเนาะ ซื้อกันกิน โล 300 ขายอยู่ในเมืองนะสิโล 500 พุ้นละ
มันออกใหม่นั่น
500 ก็ 300,000 ปลายเนาะ บ้านเฮาโล 300 เจนี่ว่าเขาเจ้าขายมาดูโล 250
อืม
นี่จูมันงามตุ้ยๆ มันเนาะ
เขาโคกกว้างแล้ว แค่หน้ากับอาจารย์ธิดา ที่มันคอยไปห้าหันพุ่น ต่อไปหัน เต็มกระตาทำนี่แล้วจะมา
ตะกี้คนบ่หลายเนาะแม่
ตะกี้เขาง่วงไปนะครับนี่เลาะพุ่น แค่หน้าเขาแม่เลี้ยง
คนบ่หลาย คือมื้อนี้
คนบ่หลาย คนหลาย ตะกี้ บ้านใหญ่ เดี๋ยวนี้มันไปทางใดกะ คนบ้านใหญ่ บ้านพี่กัน เจ้าหาข่อยหา ให้ดวงดีแล้วก็ได้
ดวงบ่ดีก็อดพี่น้องเอ้ย
ก็หิว
แซ่บนัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เฮาละบ่ฮู้ว่าอัน เอาไปต่อเอาหมู่มันแล้วมันสิช่วย <laughs> คันฮู้ก็บ่ถือไปนำแล้วพี่น้องเอ้ย
ถือมาเฮือน
ถือมาเฮือนเลยนะ แล้วก็มาใส่เกิบบูท ใส่ส่งขายาว ใส่แขนยาว ก็ถือไปนำกันอีก
ถือรถยังในของยังคือกัน
แซ่บ
ต้องเก็บเอา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี